พาะประจำวันเกิดของตัวเราเอง เพื่อความเป็น
เดี๋ยวนะ
ความสวย เราจะอดใจไม่อยู่เลยมามาเพื่อ ดึงดูดดึงใจคนแต่เองต้องลงบ่อยถ้าไม่ลงบ่อยไม่ได้ รถไฟฟ้า แล้วมันแรงอยู่แล้วอยู่แล้วนู่นนี่นั่นอยู่แล้วมันก็ไม่ยาก ประกอบกันไป นะ
สวัสดีครับหลวงพ่อวันนี้ผมเอาเงินมาถวายครับเนื่องจากประสบความสำเร็จรถไฟฟ้าตามที่หลวงพ่อสอนไว้สี่หัวข้อครับ
โอ้ดีดีเอาอนุโมทนาบุญก็ก็ขอให้ค้าขายดีตลอดไป
ครับ ครับ
เพราะตอนนี้เห็นดังเหลือเกินเห็นขายคนก็ชอบเหลือเกินก็ดีแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ในการทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองไปขยันซื่อสัตย์
อดทนรู้บุญคุณคนครับ
อดทน รู้บุญคุณคนอ่านั่นเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
สืบต่อไป
ครับ
อ้าว
อันนี้หลวงพ่อ
มองกล้อง
โอเค
เลขหนึ่งนะครับ
อ่าเย้ โอเคเรียบร้อยเอาใส่กล่องละ
ห้าเจ็ดหนึ่งอ่ะพี่
อ่า
วัดด้วยใช่เพราะ ก็ ระดับหนึ่งครับก็ก็ได้ระดับหนึ่งดีกว่าครับครับผมแล้วก็คิดว่าคืออยากซ่อมแซมวัดด้วย เพราะว่าจากที่ผมมาบวชเนี่ยวัดขาดเยอะมาก คือจริงๆรายจ่ายของวัดเยอะครับรายรับน้อยมาก ถ้าไม่ได้ตรงนี้มาก็แย่เหมือนกันนะครับ วัดไม่มีอาชีพ แต่คนธรรมดาเนี่ยสามารถหาเงินได้ สมมุติว่าเราเป็นชาวบ้านหนึ่งคนที่ว่าค่าน้ำค่าไฟมา ก็ยังออกไปหางานจ็อบพิเศษได้ แต่คำว่าเป็นพระถูกปิดตายด้วยอิริยาบถทุกอย่าง ไม่ไม่ไม่ง่ายเลยนะครับ บวชอะตอนแรกผมคิดว่าเป็นเป็นพระแล้วสบายจริงๆไม่ใช่นะครับ ต้องมีภาระตลอด แต่เราไม่สามารถกำหนดรายได้เข้าวัดได้ใช่ครับ ผมคิดว่าอันดับแรกเลยครับ เนื่องเนื่องจากการบวชครั้งแล้วคือ สี่สิบเจ็ด วัน คือผมปฏิบัติค่อนข้างเป๊ะมากๆนะครับ การฉันข้าว การทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับ ก็ทุกทุกอย่างครับ แล้วก็คำสอนสี่หัวข้อครับ ขยันซื่อสัตย์อดทนรู้บุญคุณคน ตรงนี้ผมเอามา adapt ใหม่ ถ้าในยุคนี้ผมว่าสามหัวข้อได้ใช้แน่นอน ขยันซื่อสัตย์อดทนเนี่ยได้ใช้สำหรับตัวเรา รู้บุญคุณคนเนี่ยต้องเลือกใช้กับคนด้วยนะครับ ถ้าเราไปจำเจกับคำว่าต้องสี่หัวข้อเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ ยุคสมัยเปลี่ยนไปจิตใจคนมันเปลี่ยน